เปิดคณะหมอลำขวัญใจประจำปีงานประจำปีทั่วไทยนะคะพี่น้องซึ่งก็เป็นผลโหวตที่ออกมาอย่างเอกฉันท์ค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่าแต่ละวงนี่สุดยอดมากๆแล้ววงที่ได้ที่หนึ่งก็คือไม่หลุดโพลเลยจริงๆค่ะวงนี้ครองแชมป์ตลอดกาลนะคะทุกคนแล้วสำหรับอันนี้นะคะก็ต้องย้ำก่อนว่าเป็นการโหวตของงานประจำปีทั่วไทยที่เขาได้มีการมาเปิดโหวตคณะหมอลำแต่ละคณะว่าคณะไหนคือขวัญใจของแต่ละคนนะคะแล้วก็เอามาให้เราได้ดูให้เราได้รับชมกันอย่าเพิ่มดราม่าค่ะพี่น้องอย่าเพิ่มดราม่าว่า เอามาจากไหนเนี่ยโหวตมาจากไหนกันเนี่ยพูดอะไรกันเนี่ยมีแต่เรา เอฟ ซี เท่านั้นแหละเอามาพี่น้องใจเย็นๆค่ะมันแค่เป็นการโหวต ในคนกลุ่มหนึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะหลักหมื่นคนเลยนะทุกคนไม่ใช่น้อยๆนะมาโหวตเนี่ยรวมตัวกันโหวตเนี่ยคือทางงานประจำปีทั่วไทยเขาได้มีการเอามาอัปอัปเดตลงค่ะแล้วก็จะมีเนี่ยโอ้โหทุกคน เยอะมากยี่สิบห้าคณะในประเทศไทยนะคะว่าวงไหนหน้าวงไหนหน้าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังค่ะคือขอไล่ขึ้นไปตั้งแต่วงอันดับที่ยี่สิบห้าค่ะอันดับยี่สิบห้าของขวัญใจงานประจำปีทั่วไทยของเรานะคะนั่นก็คือ วงหมอลำวัจนศิลป์ คะแนนโหวตอยู่ที่สี่คะแนนค่ะ อันดับที่ยี่สิบสี่นะคะก็คือวงหมอลำหัวใจเพชร คณะหมอลำมนแคนเสียงแดนเสียงพินต่อมาวงที่ยี่สิบสามนะคะอันดับที่ยี่สิบสามก็คือวงหมอลำน้องฟ้าวาทศิลป์ เป็นคณะหมอลำศิลป์อุดรรวมคะแนนโหวตอยู่ที่หกคะแนนอันดับที่ยี่สิบสองนะคะก็คือหมอลำแปดแสนบันเทิงศิลป์คณะหมอลำอีสานออนซอนศิลป์รวมทั้งหมดเจ็ดคะแนนค่ะอันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะคะนั่นก็คือมีสามคณะนะคะคือคณะหมอลำรุ่งทิวาหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์คณะหมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์แล้วก็คณะหมอลำหัวใจเพชรหนึ่งเพชรเมืองชัยคะแนนโหวตอยู่ที่เก้าคะแนนค่ะอันดับที่ยี่สิบนะคะนั่นก็คือวงหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์อยู่ที่สิบสามคะแนนนั่นเองค่ะอันดับที่สิบเก้านะคะนั่นก็คือวงหมอลำแปดแสนบันเทิงศิลป์ รวมอยู่ที่สิบเจ็ดคะแนนโหวตค่ะทุกคนอันดับที่สิบแปดนะคะอันดับที่สิบแปดก็คือคณะหมอลำรุ่งสุริยาวาทศิลป์คะแนนโหวตรวมอยู่ที่ยี่สิบสองคะแนนโหวตค่ะอันดับที่สิบเจ็ดนะคะนั่นก็คือคณะหมอลำนกยูงทองค่ะนกยูงทองนี้นะคะมีคะแนนโหวตรวมกันอยู่ที่ยี่สิบห้าคะแนนโหวตค่ะอันดับที่สิบหกนะคะนั่นคือคณะหมอลำสาเกตนครศิลป์ค่ะคณะหมอลำน้องใหม่นะคะคะแนนโหวตอยู่ที่ยี่สิบห้าคะแนนโหวตนั่นเองค่ะส่วนอันดับที่สิบห้านะคะนั่นก็คือคณะหมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์ค่ะคะแนนโหวตอยู่ที่ สามสิบสอง คะแนนโหวตค่ะ ต่อไปไม่รอช้าค่ะ อันดับที่ สิบสี่ นะคะคือคณะหมอลำขวัญใจแฟน คะแนนโหวตรวมอยู่ที่ สี่สิบสาม คะแนนโหวตนั่นเองค่ะ อันดับที่ สิบสาม ต่อมาเลยนะคะ นั่นก็คือคณะหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชค่ะ คะแนนโหวตรวมอยู่ที่ หกสิบ คะแนนนั่นเองค่ะ แล้วก็อันดับที่ สิบสอง นะคะ ต่อมากันติดๆค่ะสำหรับคณะหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ คะแนนโหวตอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด คะแนนค่ะ คะแนนโหวตเนาะ แล้วต่อมากันติดๆค่ะสำหรับอันดับที่ สิบเอ็ด ค่ะ อันดับที่ สิบเอ็ด คณะหมอลำคำผุนร่วมมิตร คะแนนโหวตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คะแนนโหวตค่ะ ต่อมาอันดับที่ สิบ นะคะ สิบ สิบ อันดับสุดท้ายนี้ต้องบอกว่ามีแต่เด็ดๆตึงๆทั้งนั้นเลย อันดับที่ สิบ นั่นก็คือคณะหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ คะแนนโหวตรวมๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนนโหวตค่ะ อันดับที่ เก้า นะคะ ก็คือต้องให้เลยสำหรับวงหมอลำศิลปินภูไทยของพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ คะแนนโหวตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก คะแนนโหวต อันดับที่ แปด ค่ะ ต่อมานะคะ คือคณะหมอลำสาว อ่ะ อ่ะ ขออภัยค่ะ อันดับที่ แปด นะคะ คือปฐมบันเทิงศิลป์ คะแนนโหวตอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนโหวตค่ะ ต่อมาอันดับที่ เจ็ด นะคะ ก็คือคณะหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ คะแนนโหวตอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า คะแนน ติดๆสำหรับอันดับที่ หก ของคณะหมอลำอีสานนครศิลป์ค่ะ อีสานนครศิลป์นะคะ มีคะแนนโหวตอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบห้า คะแนนโหวตค่ะ อันดับที่ ห้า นะคะ วงหมอลำระเบียบวาทศิลป์ คะแนนอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบสอง คะแนนโหวตค่ะอันดับที่ สี่ นะคะ อยู่ที่ของเสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรค่ะ เสียงอีสานได้คะแนนโหวตไปเต็มๆเลยนะคะ หนึ่งพันสามสิบเก้า คะแนนโหวตค่ะ อันดับที่ สาม สาม อันดับสุดท้ายตัวเต็งแห่งคณะหมอลำปี หกเจ็ดหกแปด นี้ อันดับที่ สาม ให้ไปเลยสำหรับคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย คะแนนโหวตราวๆที่ สองพันสามร้อยสามสิบ คะแนนโหวตค่ะ อันดับที่ สอง ค่ะ เป็นใครไปไม่ได้สำหรับคณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ที่กำลังเป็นปีทองมากๆในปีนี้นะคะ อยู่ที่คะแนน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนโหวต และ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 อันดับที่หนึ่งค่ะ กินขาดนำโด่งคูณ สองสาม เท่าของวงที่สองไปเลยค่ะ นั่นก็คือคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ไม่หลุดโผเลยจริงๆ แล้วก็เป็นความคาดหมายที่หลายๆคนไม่ต้องฟังจนจบก็เดาได้ค่ะว่าคณะไหนได้ที่หนึ่ง สำหรับคณะหมอลำสาวน้อย เพชรบ้านแพงเนี่ยได้ไปที่ เจ็ดพั พันห้าร้อยยี่สิบหก คะแนนโหวตค่ะ โอ้โห ทุกคนแต่ละวงก็คือกินขาดเลยนะคะสำหรับคะแนนรวมก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนโหวตของแต่ละคนที่เข้ามาโหวตในครั้งนี้ และขอย้ำว่าการทำครั้งนี้เขาเรียกว่า คือคนเหตุอันนั้นไหมพี่น้อง เหมือนทำวิจัยอะคือทำวิจัยเหมือนเก็บกลุ่มตัวอย่าง เก็บกลุ่มตัวอย่างมาวงไหนเป็นวงไหน แต่บางคนก็บอกว่ามันไม่ได้ถามคนทั้งประเทศสิอ่าอันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนในนามที่ว่าการทำโปรเจกต์การทำอะไรต่างๆนานานะคะ ก็คือเขาจะเก็บกลุ่มตัวอย่างแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละ หลักหมื่นคนหลักพันคนเพื่อที่จะเอามาแจกแจงใส่สูตรอะไรของเขาต่อไป ถ้าเป็นหลักการจริงๆ แต่เนี่ยคืออยากให้ดูไว้ว่าไม่ว่าจะวงไหนก็แล้วแต่ทั้ง สามสิบ วงนี้ ทุกวงมี เอฟ ซี เป็นของตัวเองค่ะ ทุกวงมี เอฟ ซี เป็นของเจ้าของ ทุกวงมีความมักความสั่งความกระตือรือร้นความแบบของอันแต่ละอันมันบ่คือกันค่ะพี่น้องบางคนชอบวงนี้ไม่ชอบวงนี้มันเป็นเรื่องปกติ แต่แค่เขามาเปิดให้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเช็คเรตติ้งว่าวงฉันเนี่ยมี เอฟ ซี เยอะไหม เอฟ ซี วงไหนนะคะ เยอะ เอฟ ซี หนาแน่นกะครองที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อย คะแนนโหวตนี้บ่สามารถการันตีได้ว่าวงใดนะคะเล่นดีบ่ดีบ่สามารถการันตีได้ว่าวงใดพระเอกนางเอกงามบ่งามบ่สามารถการันตีได้ว่าวงฉันดีกว่าวงเธอ ทุกวงมีเพชรน้ำดีของแต่ละวงที่แตกต่างกันออกไป ไม่ฉะนั้นอย่าเอามาเปรียบเทียบกันค่ะ